หลังมือ อิ่มแล้ว
กินกิ๊กหวยได้ไหม รู้จักเก๊กหวยไหม
เอาคุยกับน้องๆไปก่อน เอาแท็กซี่นั่นนะ
เอ้า
เอา
น้องก็
ฝากเนื้อฝากตัวเนาะฝากเนื้อฝากตัวนะ
สวัสดีครับ
นั่นนั่นตัวอะไร
เห็นไหมล่ะจากนักร้องสู่คนล้างถ้วย
น้ำตาล
น้องใหม่วันนี้มีใครบ้าง
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย
มาบ้านเห็นอยู่เด้
ขอบคุณครับ
จะช่วยบอก
น้ำตาลเก่งนะ
ลูกแต่เก่งนะ
หล่อแล้วขอบคุณครับ
ที่เจ็บติ้ม
ตำแหน่งที่เหมาะสมบอก
อ่ะตำแหน่งอะ
ตำแหน่งให้เหมาะสม
ทำหน้าที่ได้ดีมาก
หล่อมากขอบคุณครับผม
ง่าย
เพราะว่าต้องเบิ่งตัวเอฟซีได้บาเดี๋ยวจงเอาเงินบอ
นั่นหล่อมากอะไรนั่น
ต่อไปนี้คงมาเก็บที่ตัวแหละ
บอกว่าหล่อมาก
อ๋อเหรอ
หล่อมากโอ้
อ๋อได้ยิน
อะไรคิดจะย่างเดี๋ยว
เออได้ยิน
พี่สั่งให้
หนูไม่ได้คิดค่ะอย่าเป็นบ้า
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษเลยน้ำตาล
ไม่เป็นไร พี่คิด
อ่านเมนต์ไม่ทันเลยตอนนี้ เมนต์ไวมากครับ
แนะนำตัวด้วยจ้าชื่อหยังชื่อหยัง
สวัสดีครับ ชื่อภูมิครับผม เป็นแดนเซอร์ใหม่โตเกียวมิวสิกพาร์ทไทม์ครับ
อายุอายุ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบแปด ปีครับ
ว้า
อ้าว
เฮ้ย ยังไม่บรรลุเลย ตำรวจจับแน่
ขอนแก่นเหรอ
ขอนแก่นนะครับ
นั่นดิ
ไหนด้วย
สวัสดีครับ ชื่อครับ วันนี้ก็มาแทนพี่กีตาร์ครับ
จากขอนแก่นไหมเนี่ย
จากขอนแก่นครับ
นานบรรลุยัง
อายุยี่สิบสองครับ
บรรลุแล้วตำรวจไหมจับ นี่ล่ะ
สวัสดีครับชื่อฟุ๊กครับ
นี่
สวัสดีครับชื่อเบสครับ มาแทนเวฟนะครับ จากขอนแก่น
อายุ
สิบเก้าปีครับ
ตำรวจจับอยู่ ตำรวจยังจับอยู่ เราจะไม่วุ่นวาย
เป็นคนจีนหรือเปล่า
ทำไม
หาจะพาไปห้อง
โอ้
เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบแต่ว่าห้องพี่ลกนะ
ทำไม
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าอัวชอบลือ
โอ้ย เอาจีบผู้ชายกับเป็นตัวนี้ นัวนัวนัวมิตรดาผู้ชาย
ไปดื่มชากัน
ก็ไม่ได้จ้า
ไปใส่
เป็นคนจีนหรือเปล่า จะพาไปห้อง
อ๋อทำไมหรอ เพราะว่าอัวชอบ
แต่ว่าห้องอ่ะพี่ลกนะ เพราะอะไร
เอาถ้าบางคนตอบว่าถ้าคนบางคนตอบว่าลกก็ไม่เป็นไรอะไรสิ
งานมีตอนนั้นสิ ที่บอกน้ำมันอยู่บ่
ลกไม่เป็นไร
แต่ว่าจีบตีแล้วแต่ว่า
บอกเขาไม่อยากไปนะเขาเขาว่าเพราะอะไรบอกเขาไม่อยากตอบเขาไม่อยากไปนะ ไม่อยากไป
เพราะเราคงแบบอย่างเดียว
เวียดนามหลายๆคนกระดอเวียดนามแต่กูซ่าอยู่ที่
พาไปคาเฟ่โอ้ยตายไม่กล้ากลัว อย่าง บอกกล่องว่าอยู่กูบ่ให้กูว่าจะผูกฟันร้านกูบ่ให้แล้วมึงรวยแล้ว
โอ้ยอย่างเอียงอีก
ท่านตามมาไปคาเฟ่ปะ
อย่างเมื่อวานอย่าง
เราไป
เราไปไหน
ไปดูลีโอ
ห้องเมียนี่
เอสเปรสโซ่หวาน
รองเท้านี้รองเท้าใครอ่ะ
เศร้าหนาเศร้าหนา
ห้องเศร้าน่ะ
ห้องอบ จะไม่อยากเห็นอย่างนั้นเห็นนั่นเห็นนี่ที่ยินนะบอกกล้อง อะไร เข้าไปด้วยล่ะ
เครื่องเล่นตัวนี้
มึงเข้าไปมึงเข้าไป
โอ้เขาก็อยู่นี่ได้บ่
แล้วนั่งปะนี่นั่งเข้าไป เออ แล้วก็ปี๊ดปะนี่แล้วก็ปี๊ดปะนี่ แม่มันก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อมันก็จะเป็นเครื่องขึ้นมา
ฟูฟูฟู
อ๋อโอ้เจ้าพ่อล่ะเพิ่นผิวดีเนาะ
เชียงอบเศร้าหน้าเตะ
เศร้าหนาหรือเศร้าโต
เจ้าหน้าเบิดเกิดเบิดโตนั่นแหละ
แต่คือเอาเท้ามาเศร้าอย่างไร
ไปเบิ่งเลี้ยวกันห้อง
เท้าเขาไปรองเท้าในบ้านค่ะไม่เคยอย่างนี้
พี่แม็กไม่สบายนะเนี่ย บ่ให้กลับง่ายเด้อล่างถวยก็จะกลับเด้อศิลปินเฮา เอาไปใส่ ทางนี้ เอาเยี่ยมตาลดิ พี่ดามว่าไปเตะ โอ้ยหนออยู่เสือปวดฉี่
ข้าวคุณว่ากินของดีนะ
เออ ตะปูตะปีตะเปา คาเฟ่เขาเปิดอยู่บ่จัก เขาข้างใดสู เออแต่ เขาเปิดอยู่บ่ คือบ่มีคน ลีโอ <coughs> เอามาคือบ่มีคน เขาเปิดอยู่
บ้านนอกดาวนี่ร้านแก้หวาน
เอาเขาขอฟังใด
โอ้
เปิดอยู่นวดนวดจะว่าเปิดสะดอก สวัสดีจ้าสาวสวยทั้งสามท่าน เปิดตัวแล้วบอนี่ อเมริกาโน่มาแล้วมา
ของน้องอุ้ย อันนี้ของน้องอาร์ม
เรียวได้สายพ่อไหมนี่ Thank you very much
อะไรนะเขียวชาเขียว
ชาเขียว
อันนี้น้องอาร์มเอาไปให้พี่อุ้ย
เอา
ว่าขาย
เป็นบลูเบอร์รี่ไหมคะ
ขายรอด
ขายได้หลายครับ
ขอบคุณริโอแล้วที่เลี้ยงพ่อ ทั้งหนึ่งแก้วป๊าดขอให้เสียงดีๆนะลูก
อะไรคิดออกไหม
นี่เป็นกีวีป่ะครับ
หืม ขันรองเท้าน่ะ สิกินมั้ง
กีวีไหม
กีวีโซดาบอก กีโซดามี
ไม่แล้ว
ทั้งวีทั้งที
ครับ เอา
อะไรพ่อ อะไรพ่อ
หมอสวัสดีครับ
อะไรนะ มีตัวไปญี่ปุ่นไหมจะไปด้วย มีสิสำหรับ สำหรับพี่น็อตและคุณหมอบีจะรอเวลาอยู่แล้ว เอาเขาไม่นั่งอีโคจ้ะเขานั่งปูสาดเอา
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นน้ำเหล้าพาพา
มันแมนบลามันเป็นแต่ ตุกตกตาบอเป็นแต่ตัวเขาบอ ฮะ เจ้าที่ไปดีบอ อะไรนะ สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้วางหัว
แค่นี้ก็ได้
ทนายเนาะกดวางห้อง ป้าเดียวจ่ายหมดเลยชื่อเลือดทะลุ
ปาด
ชื่อเดียงนะวะใจง่ายวะ
อยากมากเพิ่นกินหอนไหล
โอ้ราคาพิเศษเนาะ
อย่างเคยกินก็เป็นเล่นคาเฟ่ราคาแพงกว่านี้
ว้าย แรงมาก